เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยครับ เป็นบ้านเดี่ยวครับบ้านสวนบ้านทุ่งสองชั้นทรงไทยประยุกต์ครับ สวยใกล้ชิดธรรมชาติบรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนพื้นที่ไร่กว่าครับ1ไร่กับอีก 127 ตารางวาติดถนนคอนกรีตนะครับ เดินทางสะดวกน้ำไฟสะดวกมีไฟถนนได้ด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่มืดตัวบ้านนะพร้อมอยู่ครับบ้านสภาพใหม่ๆเลย ไม่เก่าไม่โทรมตกแต่งสไตล์รีสอร์ทท่ามกลางสวนบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีพร้อมอยู่ครับทำบ้านพักตากอากาศทำธุรกิจร้านค้าร้านอาหารประกอบการให้เช่าทำรีสอร์ทก็ได้ คุ้มๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทำเลก็ดีครับ หน้ากว้างติดถนนการเดินทางสะดวก ใกล้กับตัวเมืองพนัสนิคมแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ระบบสาธารณูปโภคอย่างเช่น ตลาด ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ โรงเรียน มีบริการยื่นกู้ด้วยครับ หลังนี้2,500,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 1 ไร่กับอีก 127 ตารางวา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ